สาวตันจะไปขับแมคโครให้ดู
เอ้ย
ไปไปทดลอง ตัน
อีหยัง
สวัสดีครับผม
เอาแต่ใจ
เอาหันหน้ามาก่อน ถ่ายรูปก่อนด้วย ขึ้นนั่น เอานั่นขึ้นก่อน
ขั้นใหญ่กว่าของเจ้าแหม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสเต็ปซาๆก่อนธรรมดา
มันมันขั้นใหญ่กว่าของเจ้ามัน
สเต็ปช้าๆ ธรรมดาเนิบๆ
อย่างที่รถเขาเจ้าพัง
สเต็ปบีเอา
เฮ็ดหยังย่างไปย่างมา
เอาเลย เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดรถของเราแขกๆน้ำมือนี่แหละ <laughs> เฮ็ดหยังเด้อ ขุดเบิ่งดูขุดเบิ่งดู ขุดทางพี่แหม ขุดเบิ่งดูขุดเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขุดดินเนี่ย <laughs> เวลาว่างๆครับ หัดขับเล่นครับ สาวตันอยากขับแมคโครเป็นนะครับผมก็เลย ต้องให้จับบ่อยๆ อ่า ตักเบิ้งตักเบิ้ง <laughs>
คุณเลือดน่ะคุณมึงจังไงก็ได้
ขุดโลดแต่ว่าถมไว้คือเขา
อ่าคุณจังไงก็ได้ว่าเป็นหยังคุณเป็นอะไรก็ทมไป
อืมขุดเลย <laughs> คิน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  <laughs> โอ้มันขับง่ายกว่า คันนั้นเยอะฮะ คันนั้นมันมันตึงตังตึงตังนี่คันของข่อยคันนี้เดชีคันนั้นมันขับบ่เป็นเลย <laughs>
นี่กูกันบ่
อ่ามันนิ่มกว่ากันเนาะ ตักอากาศก่อนตักอากาศเบิ่งก่อน ตักอากาศเบิ่งก่อน
เอาอีกพี่บอก
ตักอากาศเบิ่งก่อนแหม ทำท่าตักอากาศมันจืมแล้วก็สวิงไปบ้างปึ้มอย่างนี้ไหม เล่นก่อนเออ เท่วันนี้เท่ จินตนาการมากำลังตักดินอยู่ <laughs>
ลงคือว่าลงต้องลมๆเนาะ
มันเป็นอันนั้นบ่คันนี้มันเป็น
อะไรครับ
สติ๊กอาร์มมันส่งช้าๆติ
แม่นครับ
ยามดึงเข้าแม่นบ่
แม่น มันสิเป็นนำหยัง
อาร์มส่งช้า
แต่ว่าต้องไปขับคันนี้แฮ่งสินิ่มกว่านี้ <chuckles>
อา มันแข็งบ่
นะครับ
control มันแข็งบ่
มันก็ แข็งแหน่จักหน่อยล่ะ
อ๋อแข็งแหน่จักหน่อยติ เสียงเครื่องมันดังนั่นเนาะ
คือดังมันคือเร่งเองนะ
กินน้ำมันนะ
มันคือเร่งมัน
ฮะ
มันคือเร่ง
เร่งจั่งใด
ลางเที่ยก็ดังอื้อคือแตก control บ่ทันได้
บ่ได้แตะ control มันก็ดังบ่
บ่มันก็ เอ้า แต่บ่ทันได้ถึงรอบมันบ่รึจั่งใด มัน มัน ลางเที่ยมันแรงกว่านี้นะ
โคมาซูมันสิเป็นคล้ายๆแบบจั่งหนึ่งคือว่า เวลาเราใช้งานใช้งานแม่นบ่ เวลาเราตักดินเนี่ย มันสิคือจั่งคือจั่งมันเร่งช่วยเดะ คือจั่งมันเหยียบเหยียบส่งอะนะ
เออคือคูโบต้า
แม่นบ่
โอ้ คือยันม้านั่นล่ะติ
เออ
เวลามันติดหนักหนักมันสิ
มันสิ
เร่ง
ใส่อะนะ
ไอ้รถเสียได้กว่านี้กำลัง
ฮะ
นี่แหมหัวลากคัน
ไส
เขียวเขียว
โอ้เนี่ย
เจ้าไปรีวิวเบิ่งดูเพิ่นว่า
คันนี้แม่นของริมไชบ่
โอ้ เพลาหลายหลายถอดออกบ่
เออโอ้ยาวคักเนาะ มันยาวโพดว่ะ อยากได้อยู่อยากได้บ่ยาวปานใดอยากได้จักสองเพลาแต่ว่าเป็นเพลาโลเบตแท้นะ
หรือใส่ ใส่เอา
โอ้ยคันรุ่นนี้นี่ เอารถแมคโครไปเฮ็ดงานแล้วก็เอารถไถไปพร้อมได้เลย
<chuckles>
<laughs>
ไว้ อั่น ตอนนั้นผมเอามาแต่
เอา
อั่น อุดรก็เอารถไถมาถอดหางออก
เออ
เอาหางกับใบมีดออก <chuckles>
เออ
เอาไอ้สี่สิบเจ็ดอะ ไอ้สี่สิบห้าครับ
อา ให้สาวตันก็หัดขับรถไปครับ เสียนินก็ ทีนี้จะ กลับรถครับผม กลับรถนะครับ กลับตรงนี้เลย เพราะว่าเราจะต้องเอารถขึ้นตรงนี้ครับ รถขึ้นตรงนี้เลย วนอ้อมพุ่นเลยได้ปะ ที่ล้อมันเยอะยาวๆเอาไปฟังกันเยอะนะครับ แต่ที่ ตรงไม่เอาไม่เอา <laughs>
คันได้บ่ได้เอามาดไว้ก่อนมาดได้
เออ
ไปไปซ่อมนี่ยังก่อ
ฮะ
ฮะ
ไปซ่อมนี่ยังก่อ
เด็กน้อยเขาสิไปมอบ
อ๋อ
ฮะ
เด็กน้อยก็เลยเป็นห่วงก็เลยสิไปนำ
เจ้สิไปม็อบบ่ อืม
ไปไสไปกรุงเทพกรุงเทพคุณบอก
เจอกันที่ม็อบนะครับ สาวตันนะครับ <laughs> นี่บ่ได้เด้
อย่าว่าอย่าว่า อันนี้อันนี้บ่ได้มันเรื่องละเอียดอ่อน คุณค่ะ
เป็นไดครับอ่ะ
ฮะ
ครับหรือเป็นได
ก็ขับดีอยู่แต่ว่าคันใหญ่กว่าของเจ้า
ครับดีปะ อ่า
ย้านรถเขาเจ้าพังกันนะก็เลยบ่กล้าเล่นแรง
มันบ่พังง่ายๆดอกรถแมคโคร
บ่กล้าเล่นแรงเล่นเบาเบา
โทรศัพท์ของเธออ่ะ เดี๋ยวกิ๊กโทรมานะ อ่ะก็เป็นเวลา เสร็จสิ้นภารกิจครับก็ จบลงไปครับสำหรับงานเคลิ่งนะครับที่เดี๋ยวนี้รอคำสั่ง ของเสี่ยกบนะครับว่า จะให้ลงดินตอนไหนครับ นี้ คงจะเป็นงานปีหน้านู่นเลยครับ วันนี้ก็ ฮะ
ไปถ่ายต่ำมันโคตรนี่บ่นี่ ก็เห็นเลยว่า มีคนเดียวไม่ถอยต่ำเลย
ตำตะเฮงแล้วนี่คือบ่เห็น
ถ้าถอยเหรอ
หอยไว้เลยติบัดนี้
หาเนี่ยมัดเลยนะ รถติดไป
โอ้ใส่หอยตองแตง
หอยต้องแตงต้องแตง เทเลอร์มันหน่อยเนาะมันเลยเสียว เข้ามาก่อน มาเข้ามา ตรงตรง ตรง ตรง เสียเดือน จังหน่อย ออกมาออกมา ออกมาทางพี่ ออกมาทางพี่ อีกหน่อย เดี๋ยว มันคือเขาไปทางพุ่นหลายโพดแท้ ออกมาทางพี่ อีก ฮะ พอดีว่าหันมันมันก็ไปทางพุ่นหลายแน่อยู่ ตะวันก็ได้อยู่
หน่อย
เออ
บ่คือบ่คือซานี่ซานี่ ขึ้นไปหน่อยนึงนะ โอ้เขาบ้านผู้เดียว เขาต้องสอนว่าเหรอ
ฮะ
สายไฟเห็นบ่หลาย
เขาไปนี่มันสายไฟหลายบ่ เส้น
เอาอันตอนที่ว่าไปเอารถขึ้นแล้วใหญ่ถ้านี่ก็ไปสายเก็บเป็นเขาขาด
เอ่อไปเส้นเนี่ย อ่างบุรพาเนี่ย
แม่น ถ้ามีผู้โพสต์ให้ก็
อืม เอา พออยู่อ่ะ เลย โอ้โห ไปได้พอดี ภารกิจจบสิ้นครับ